<laughs> สิเลยเฮ็ดแก
น้ำดา
สบายดีพี่น้อง
เป็นเด็ก
เฮ็ดหยังเนาะผู้สาว9
สบายดี
โมงแล้วบ่จังนี่
กำลังสิตำตีนตีน
9 โมงพี่น้อง 8:59สาวสาวหิวแล้วตำอะไร
ตำเถา
ตีน <laughs> ตีนไง ตีนไก่
กับกุ้งพี่น้องสิตำใส่หมี่
ตีนไก่
ซะเบิ่งสองสาว
เอาไปต้มก่อน ตีนนี้มันเปื่อยไว้อยู่ตีนไก่พัน
สีลวก ตีนไก่กับกุ้งสะกุ้งนะ
ตีนมันบ่ใหญ่มัน มันตีนเนาะ
กุ้งบ่หลายดอกพี่น้องมันแพง เงินบ่มีเลยบ่ได้กินส่วงหนึ่งโล แต่หลายปีก่อนโลเท่าไหร่แหละ 65ปูม้าก็โล35เดี๋ยวนี้โลแสนปลาย
โล60,000
เป็นเงินไทยก็ 220 บาท
160,000 250 230
แต่ว่าเงินลาวมันแพงเด้
มันตะกี้เนาะ
ก็แล้วแต่สั่งเนาะ
นี่เนาะเฮาต้ม สิลวกตีนไก่
ตีนมันหลายคือหลายเลยเนาะ
สาวทานเพิ่นเลี้ยงเด้อบัดนี้เพิ่นซื้อมาไว้ในตู้เย็นเพิ่นเอามาตำพากันย้านอยู่พี่น้องย้านลำไส้ตันย้านกระเพาะสอด แต่ว่ากินตำคุมื้อกับสะแหลน่ะ
เอาไปลองเลาะยังสองตีน
นี่เนาะมีผักนำ ผักกะหล่ำ
เกี่ยง สิลวกตีน
ว่านนี่ก็ตำกุ้งกับสะแหล
แต่ว่าซุเพิ่นน่ะกินบ่อ้วน
บ่ฮู้เหอะฝนตกยิบๆๆๆอยู่เมื่อคืนว่านนี่นะซื้อกุ้งครึ่งโลพี่น้อง
ผ้าเหลือม
ได้ประมาณ20โต นี่เนาะลวกตีนไก่ให้มันเปื่อยคักๆแล้วเราไปตำพี่น้องมันอยากแซ่บ
มันเปื่อยไว้อยู่ตีนไก่อันนี้
มันกินอยู่เนาะนะสีน้ำเขาน่ะ
สะแหลดำนาได้จักถุงละ
แล้วสองถุง
เดี๋ยวอันถุงสุดท้ายสิไปซอยเด้อพี่น้อง สตรีมก็นำมาพี่น้อง เคยเห็นเจ้าของตาบ่เห็นหุง นี่นะ
ตีนมันตีนบ่ใหญ่
ปรับแสง แม่ครัวกะ แนมหน้าไปดู แม่ครัวงามๆพี่น้อง
เฮ็ดให้ทุกคนกินนะ
ซื้อมาแล้วยังลงทุนเฮ็ดให้กินอีกอยู่ซะเพิ่นว่า
เฮ็ดให้ได้ทุกอย่าง อุ้ย
ลวกพากันลวกตีนไก่พี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นมือกล้องให้เอง
กุ้งก็มี
สะแหลเพิ่นดำนาเมื่อยมันนี้มากวนเพิ่น
แกะกุ้งเด้อ
ที่กัดค่ะ ยามนี้นะมีลูกละ
เพิ่นกินต้มข้าวเปียกเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ตอนดึก ข้าวลงท้องเลยกะ
มื้อนี้เป็นตลาดนัด
ท้องลงนะ
ตลาดนัดบ้านหัวเด้แม่ป้อเพิ่นอยากได้ซื้อ
มันคาน
ต้มเบิ่งโลนึง
แกะกุ้งก่อน
ถ้าปีหน้าไปดู <laughs> ปีหน้ามา สิถ่ายรูปให้
ถ่ายคลิปด้วยกัน
ลวกตีนไก่แล้วก็ลวกผักนำเด้อพี่น้อง
เรียกว่าเบิ่งเขียนตอนนั้น สี
ไผ่อันนี้บ่แจ้งนี่ แบตเบิดได้เปิดแฟลชบ่ได้พี่น้อง
เบิ่งสิเปิดไฟให้
มาโหลดอันนี้ ลวกตีนไก่ให้มันอ่อนๆก่อนเด้ เพราะว่าไผ่กี้ไผ่สะแหลก็บ่แจ้งปานใดก็บ่ฮงปานใดนะ
ตีนไก่นี่มันเปื่อยไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเปิดให้มันคือตีน
ฟ้ามันกระเดียวกับทุกแล้ว
ผักก็เต็มได้พี่น้อง ซ้ำสิกิน ตอนดึก
ใจมีเขาหอ
ระวังเจ็บท้องเด้อสาวๆ ข่อยก็เข้าห้องน้ำมาแล้วยกหนึ่ง ตำใส่ไป ผักใส่กุ้ง ใส่กะตีนไก่ไปเนาะตีนไก่นำ สองอย่างสามอย่าง แต่พี่อีดว่าสิตำใส่ปลาหมึกเนาะค่ะ
นี่
ปลาหมึกเบิด
ลืมว่าปีกไปแหละ ก็เลยเอาแต่กุ้งกับ อันตีนไก่มา ตีน
สาวๆพี่น้อง นี่แจ้งแล้ว
เอามันบอกเปื่อยนะมันพอดีให้อันนี้
ท่าน FC ถามว่าคือขาวขึ้น ใส่ครีมหยังบางคนก็ทักมาใส่ครีมดี
ใส่ครีม ใส่ครีมดีพี่น้องดีมาก
พี่น้องเพิ่น ไอ้งานซะเฮาก็รักษาตัวเอง
เฮาการนุ่งเสื้อกันยาวตลอด
หลายขึ้น เดี๋ยวนี้นะ
เพราะว่าเฮาอยู่ในหาดแน่เฮาบ่ได้ออกแดด
อยู่ห้องเอเด้เพิ่นเฮ็ดงานในห้องเอพี่น้อง เฮาก็ทาครีมในแอ FC ก็ส่งทางอยู่ได้ เขาว่าการกับข้าวขึ้น
ใส่ครีมแน่
FC ส่งหา
คือสิมีแต่กูนี่แหละดำ
ก็บ่ได้
เดี๋ยวถ่าน
แนะนำเด้อ
ดำ
ตัวเป็นซอย
ใส่ครีมนี่เด้อ พี่น้องมีฮอนดอกมาอีกแล้ว
มันดอกคอนดอกจับ
กับมีประถางทำสิกิน
แม่น3 4
ก็เอาถาไปหา
เสวย เออ
มาเลย
มื้อนี้พี่น้องสิเห็นอันสาวๆหลายกว่าเจ้าของกล่องเด้อ
ทีมงานถ้ายืนเบิ่งทางหลัง
สกีมขอเป็นมือกล่อง ว่าปั๊มเนาะ ว่าปั๊มเพิ่นเอาฮอนดอกมาพี่น้อง ซองเฮ็ดซองคอร์ดหวะ
ยอมก่อน
ขาดอันหลังซะก่อนนะ
ท่านปีหนาวเด้อค่ะ
มันเหนียว
สิแอปด้วยสิทายหัวเอานี่
แอปเดี๋ยวเพิ่นบอก
กลมลงหน่อยหนึ่ง <laughs> งานอยู่พี่น้อง
เออ เด้พี่น้อง
ไปเป็น FC เพิ่นน่ะหลายๆมีว่าไทยทักหาอยู่อ่ะ
บ่มีเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่มี FC ทักหาเลย
บ่มีไผเลย เขาจะทำว่าลิ้นลายอยู่บ่บ่ได้ลิ้นมีแต่ Facebook
ใช่ บ่ได้ลิ้นพี่น้องโหลดมาแต่ว่าบ่ได้ตั้งซ้ำ
คนหลังก็จะมาเล่นเฟซแล้วก็
ล้างฮอทดอกก่อนเด้อ
เพิ่นขาวขึ้นนะพี่น้องอยู่ในกล่องแห่งขาว
ล้างฮอทดอกก่อนเด้อพี่น้องเอาอันนี้มันออกก่อน
นั่งอยู่หั่นล่ะ
กัดอยู่ใส่เด้อ
นั่งอยู่หั่นแหละมันอยากแจ้ง เดี๋ยวสิเป็นมือกล่องให้เห็นสถานหลายๆนะพี่น้อง ให้เห็นสุพรรณหลายๆให้สุพรรณเฮ็ดให้กินเด้
บ่ได้เอาเทียมมาซอยบ่แจ้งๆก็ได้ท่าน
พี่น้อง กุ้งประมาณ10ตัวกินบ่หลายมันแพง <laughs> แล้วก็ฮอนดอกเพิ่นปาด
กุ้งเห็ดกินแล้วเทื่อนึง เลยบ่หลายปานใดเนาะเอาใส่หลายแนวดิใส่แนวหลายแนวปนกัน มันก็หลายเอง
แนมเงยหน้ามาสิที่ถ่ายรูปไหม
งามอยู่บ่ล่ะ
เอาอีกอ่ะ งาม กล่องสครีมมันขาวดีพี่น้อง แต่จริงมันก็ขาวขึ้นหลายหั่นนะ FC ละสถานงามขึ้นแท้บ่ได้เห็นหน้าโดน ขาวขึ้น มีหลายคนอยู่ถ่วงว่าจุเฮาขาวขึ้นนะตะกี้มุมๆ
ตะกี้ดำๆเนาะดำๆ
ถ้าเหมือนใหญ่คักเด้ตะกี้
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้วเด้
เดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้วก็เลยขาวขึ้น แต่ตอนนั้นมี FC ส่งถามว่าใส่ครีมหยังคือขาวแท้ใช่ไหม
แม่นมี FC ผู้หญิงคือกันส่งทาง
คือขาวขึ้น
นี่พี่น้อง แนวละหน่อย หลายอย่างปนกันบ่ใส่เบิดก็ได้ท่านเอาไว้ปิ้งไง มันสิแบบมันหลายหลายเลยผักก็หลายละ
ลองปาดดูก่อน
ปาดลงก่อน กุ้งก็บ่หลายดอกพี่น้อง10กว่าตัวฮอดบ่10ตัว ทีมงานถ้ากินอยู่ชื่อว่าปะอ่าบ่ปั๊มเอาปั๊มซ้ายกินพี่น้อง
มาถึงบัดกินเนาะ อันป่งซะแหละ
พ่อบ่
แนมหน้ามา <laughs> ไอ้ตัวแนมหน้าแล้วก็
ไอ้ตัวแนมนะฮะเนาะ ปาดอันนี้ก่อนพี่น้อง
เอา FC มา FC ว่ามักตอนเป็นยิ้มเพิ่นว่า ขอบใจเด้อพี่น้องที่ติดตาม
ขอบใจเด้ อ
แต่ว่าได้เล่นนำกันแต่ยามตอนแลงแต่วันเสาร์ก็ได้เล่นนำกันอยู่ช่วงนี้ก็ยามหน้าเนาะ สิซุ่มแซวยามตอนแลงล่ะพี่น้องกินตำช่วงบ่ดำนากะ
ซุ่มแซ่ยามตอนแลง เลิกเวียกก็มาหาซุเพิ่นนี่แหละพี่น้อง มาหลีนะซุเพิ่น ก็เลยชวนซุเพิ่นตำ ปาดปาดแบบนี้แบบเสลียงนี่เนาะ มันหลายอย่าง
ปาดปาดแล้วก็ไปลวกทางสะแหลก็ลวกมีลวกผักอยู่เนาะ นี่พี่น้องลวกตีนไก่เรียบร้อยเปื่อยแล้วเนาะ เอาตามนะคะก็แหนบัดนี้สถานดอกเพิ่นมักแหนพี่น้องแขวเพิ่นดี
มา
ขนาดมีเล็กดัดพันได้อันนี้ก็ผักกะหล่ำสะแหลสิลวกเนาะ
มักปีกไก่ มัก
แล้วก็มีไว้ๆทงหาพันพี่น้องเอ้ย
มาถึงเจ๊ตาแห้ง
มันมักทางปีก
ป้ามันหอดอายออกส่วนๆซ้ำสิกินมื้อนี้
เขาปีกแห้งแซ่บอยู่กำลังขอสวดปีก
อืม
กู้สตรีมนะ
ปีกกระแสะ
นี่เนาะเพื่อนอยู่เพื่อนสะแหลเด้อพี่น้องเพื่อนเจ้าครีมอยู่หลังน่ะ
ปีกเป็ดอะกระแสะ
ใกล้กัน มี FC ถามว่า สะแหลเป็นพี่น้อง พี่น้องเด้อจ้า พี่น้องกัน
อันนั้นกินได้ไหม ให้กินต้มสด
เพิ่นก็มีช่องเด้อพี่น้อง เฮ็ดช่องมาแต่ดน และสาวลาว 01 ฝากติดตามให้เด้อ ย้านว่า FC ใหม่เพิ่นบ่ฮู้เด้ ก็เลยว่าฝากให้ไปติดตาม
ປ່ຽນຊື່ຊ່ອງຕະກີ້ ສາວແຫຼວັນນາ ປ່ຽນຊື່ຊ່ອງ FC ເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ບາງເທື່ອເພິ່ນປ່ຽນໂທລະສັບເພິ່ນໃໝ່.
ເອີ ແຕ່ວ່າມັນຫຼາຍກະອັນນີ້ ຢ້ານມັນຫຼາຍຢ່າງເດ້ ໃສ່ຢ່າງລະໜ້ອຍ.
ໃສ່ຢ່າງລະໜ້ອຍແລ້ວມັນກໍເຕັມ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຕຣີມມາເຜົາສະຄຣີມມາຫຼິ້ນກໍໄດ້. ໃສ່ ແຕ່ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ສະຖານກໍເປັນຕາແຊບ.
ເອີ <laughs> ແຊບຄືຕຳ. ກຳລັງ
ໄປ ຂໍຂອບຄຸນ.
ເອົາລວກພ້ອມກັນ.
ໃຫ້ສາວໆເພິ່ນເຮັດບັດນີ້ ຢ່າຫາຍຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍຊິເປັນມືກ້ອງໃຫ້.
ເອົາຜັກລົງກ່ອນ ແລ້ວກໍເອົາໝີ່ລົງ ເອົາຮອດດອກລົງ ເອົາກຸ້ງລົງນຳຫຼັງ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າຢ່າງພີ່ນ້ອງ.
ປົນກັນ.
ເຊົາກິນເຜັດເດີສາວແຫຼເດີ ບັດນີ້ກະເພາະສອດນະ ອ້າຍປັກລາວຈົນໄປຜ່າຕັດລຳໄສ້ ຜ່າຕັດກະເພາະພີ່ນ້ອງ.
ທີມງານເຮົາມີເຂົາສຸກເສີນ.
ແຕ່ອີ່ຕູ ແບບມັນສະສົມມາຫຼາຍປີກັບເຮົາແບບບໍ່ກິນເຂົ້າແດ່ ນອນເດິກເດ້ ມັກນອນຍາມກາງເວັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເດ້ຍາມກາງເວັນ. ສາວຄຣີມກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າກາງເວັນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າ ບໍ່ມັກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະ ກິນແຕ່ແນວອື່ນ. ນີ້ສາວແຫຼມັນຊິໂຊສີມືເນາະ.
ມີແຈ່ວບັດນີ້
ພາໄວ້ໂລດ ໜ້ອຍດຽວ ສາມອັນໜຶ່ງ ຕົວຈົ່ງໄວ້
ເດີ
ສາມສີ່ອັນ.
ລວກມັນກໍໄດ້ຊິຕົວ ຄັນວ່າຢາກກິນຍາວໆແບບນີ້.
ຢ່າງແລ້ວ ປີກມັນຫອມເລີຍມື້ນັ້ນ. ຂ້າງໝໍ້ຊິລວກ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລວກຜັກກັບລວກໝີ່ ຊິລວກໃສ່ກັບຕີນໄກ່ ບໍ່ຢາກມັນຄາວເຂົ້າກັນເນາະ.
ຢາກມັນຄາວຕີນໄກ່ເດ້ ເຮົາກໍເລີຍລວກນ້ຳ.
ບ້ານໆ ພີ່ນ້ອງ ກິບໄຜ່ເຮົາກໍບໍ່ສວຍຫຼູ.
ໂຄກໆ ແດ່ຈັກໜ້ອຍ ເຮົາບໍ່ມີບ່ອນເກັບ.
ແບບວ່າບໍ່ປັດແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແບບມັນຊິປະມານນີ້ຫັ້ນນະ ແບບຢູ່ລາວມັນຊິແບບ ກິບໄຜ່ກໍຊິປະມານນີ້ ກິບໄຜ່ໂບລານ ເຮືອນຄົວ.
ເຕົາແກັສພິເສດລຸ້ນເກົ່າເດ້ ເຕົາແກັສລຸ້ນເກົ່າເດ້.
ເຂົາເຈົ້າຊິ ເຂົາເຈົ້າເຮືອນໃກ້ ເຂົາເຈົ້າຊິວ່າບໍ່ໄດ້ນອນ ບໍ່ປານຍັງທັນໄດ້ນອນ ນອນໃນອູ່ຢູ່ພຸ້ນ.
ໝາກມ່ວງກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່ຳຊິກິນ ຊ່ຳຊິເຈັບທ້ອງມັນ ໄປໃຫ້ຊຸເພິ່ນທຳໂລດ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ໜ້າສົດເນາະ <laughs> ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນອາບນ້ຳເນາະ ອາບນ້ຳແຕ່ 4 ໂມງແລງ ຕອນນີ້ 9 ໂມງກາງຄືນ. ນີ້ ລົງມືເອງຫວາ?
ແມ່ນ.
ເຮັດເປັນສູ່ຢ່າງເດີພີ່ນ້ອງ ໃຜບໍ່ມັກກະຕາມໃຈ ບ່າວໄທບໍ່ສົນໃຈບໍ່ນໍ?
<laughs> ແລະວ່າໄທບໍ່ສົນໃຈ ເຮົາບໍ່ເອົາເຮັດເປັນສູ່ຢ່າງດອກ.
ບໍ່ເນາະ ຕຳແຊບໆນະ.
ຫຼືສົນໃຈບ່າວໄທຢູ່ບໍ່?
ສົນນະຈ້າ.
ເຂົາເຈົ້າຊິມັກເຮົາຢູ່ບໍ່?
ເອົາຢູ່ບໍ່?
ຜັກທຽມມີຢູ່ ເອີ.
ມີຄົນເອົາຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ມີຄົນມັກຢູ່ບໍ່?
ຄົນໄທ ມີຄົນມັກຢູ່ໄໝ?
ສາວລາວບ້ານໆນີ້ນະ. ດຽວຊິປອກຜັກທຽມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດວຽກເຮືອນເປັນສູ່ຢ່າງ.
ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳເປັນເບິດ. ໃສ່ຜັກທຽມຫົວໜຶ່ງ.
ຖ້າເຂົາບໍ່ມັກ ເຮົາຊິເປີດໃຈຢູ່ບໍ່ແລະ?
ເອົາຜັກລົງເລີຍຄ່ະ.
ເອີ ເອົາລົງແລ້ວກະລວກເອົາຂຶ້ນແລ້ວເອົາໝີ່ລົງ.
ລວກຜັກກ່ອນຈ້າ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາໝີ່.
ມີຄົນມັກບໍ່ອຶດ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິມັກເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ກໍມັກແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຢ້ານນ້ຳຕາເຊັດຫົວເຂົ່າພີ່ນ້ອງ.
ບາງທີກໍມັກແຕ່ປາກໄດ້ FC ຫຼາຍໆຄອມເມັນຢູ່ນະ. ຈະຖາມເຂົາໄປອ່ານຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງ.
ອ່ານຢູ່.
ບາງທີເຂົາເຈົ້າເອົາຄອມເມັນຫຍອກກໍເປັນຕະຫຼົກ.
ອ່ານຄອມເມັນແລ້ວກໍ
ໃສ່ຜົງຊູລົດ ແປ້ງ
ຊູລົດ ຊູນົວ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍເນາະ.
ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ ບໍ່ໃສ່ກໍບໍ່ແຊບນະພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ຕຳພິກຖ້ານຳພີ່ນ້ອງ.
ລວກຜັກຢູ່ເນາະ. ສອງຄົນເຮັດມັນກໍແລ້ວໄວຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນສາວຄຣີມຈັບກ້ອງ <laughs> ສ່ວນແຫຼະກໍຄຸມໄຟຢູ່ເຕົາແກັສເພິ່ນ.
ເຕົາແກັສລຸ້ນເກົ່າ.
ເຮັດກິນຕະຫຼອດດອກສຸຫັ້ນນະ. ສະປອກຈົນ ກໍຈົນບໍ່ໄດ້ນອນກາງຄືນ.
ດຳນາແລ້ວກໍ
ໃຫ້ເພິ່ນປຸງ ໃຫ້ເພິ່ນປຸງ ເພິ່ນປາດໝາກນາວ ບໍ່ມີໝາກເລັ່ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ມາ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີຫຍັງກໍແພງດຽວນີ້ນະ. ສຽງປືນທາງໄຫນວະ? ອີຫຍັງກໍແພງທຸກຢ່າງ ຢ່າງລະຕຳເທົ່າທີ່ມີ.
ຖ້າລວກຜັກລວກໝີ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໝີ່ໄວ້ກໍສອງຫໍ່.
ໃສ່ຫໍ່ດຽວກໍໄດ້ ຖ້າວ່ານະ.
ລອງເບິ່ງກ່ອນ
ຫຼາຍຄົນຢູ່
ຫຼາຍຄົນກິນເບິດຢູ່ດອກ.
ທີມງານ
ຍາດກັນກິນ.
ຈຸໄອ້ປັນນັ້ນເນາະ.
ເອົາມາໃສ່ແມ່ນະ ຮອດດອກ.
ໂອ້ ເອົາຂຶ້ນແລ້ວຈຶ່ງລວກຄາວດຽວດອກ.
ບໍ່ ເອົາຜັກຂຶ້ນກ່ອນບໍ່? ເອົາຜັກມັນລວກກ່ອນ.
ພີ່ນ້ອງ
ຕີນໄກ່ ມັນເປັນຕີນໄກ່
ຕີນໄກ່
ກຸ້ງ
ຮອດດອກ
ຮອດດອກ
ໝີ່
ໝີ່ຜັກເດີທາງລຸ່ມ. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳຊຸບໄວ້ສົດ
ປຸງໃສ່ແຈ່ວໝີ່ໄວໆນະ.
ແຈ່ວໝີ່ໄວໆ
ກໍຈະເອີ້ນໝີ່ໄວໆພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກີ້ຫໍ່ 1,500 ດຽວນີ້ຫໍ່ 5,000.
ແຕ່ກີ້ເອງຫົວຫໍ່ 500 ກີບ ສະຖານຕຳ.
ຄືທຸກຄົນຮູ້ແຫຼະ ເສດຖະກິດຢູ່ລາວນະພີ່ນ້ອງ ຄ່າຄອງຊີບສູງ ເງິນອ່ອນຄ່າ. ນີ້ເນາະ ຄົນຕຳກໍເປັນຕາແຊບແນ່ພີ່ນ້ອງ. ລົດຊາດອອກມາກໍຕາແຊບຄືຄົນຕຳເພິ່ນຕື່ມແຈ່ວໝີ່.
ໃສ່ຫໍ່ໜຶ່ງ.
ທີມງານຖ້າກິນຢູ່.
ຜູ້ຊ່ອຍ
เ
พิ่นนะสิลงมือเองจะถามนะ
ใส่น้ำຕົ້ມນຳ ມັນຈະບໍ່ເຄັມ ມັນເຄັມໄດ້ ແຈ່ວມັນ. ເປັນໄປລາຍມະນາວ ນ້ຳຕານ.
ເຜັດຢູ່ເດີ ລົງກ່ອນກໍໄດ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ແດງໆ.
ຕາແຊບ.
ເອົາໝີ່ລົງ ບໍ່ຕຳກໍໄດ້ ຄົນເອົາ.
ລົงเลยเนาะ
ຄ່ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຂວ້ຳໝົດແລ້ວເນາະ.
ຕາແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຂໍໂທດເດີທີ່ເຮັດໃຫ້ຢາກຕອນເດິກໆເນາະ.
ໄປເຫັນໂມງນີ້
ໄປເຫັນໂມງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຄົນບໍ່ໄດ້
ຫຼືວ່າຊິຄົນໃສ່ຖາດບໍ່? ຖອກລົງ.
ບໍ່ ເຮົາກັນຄ່ອຍຍວກເອົາກໍໄດ້. ປ້າ ຄວັນອອກຍັງຮ້ອນ.
ເອົາ
ນັ້ນແຫຼະ ບອກໃສ່ມີຫໍ່ດຽວ ຂອງອັນນີ້ເຮົາກໍຫຼາຍ
ຫຼາຍຄົນເນາະ.
ຂໍຍວກກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຫອມ
ໆ ຫອມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫອມຫວຍ
ໆ. ຈົກ
ຢາກກິນຫຍັງກໍແບບ
ແຈມຢູ່ກົ້ນ.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ
ດີດຕາຕົວເອງ
ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກ ເຮົາກໍບໍ່ຝືນໃຈເຈົ້າຂອງ ເຮົາຕ້ອງໄປຊື້ມາກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢາກຕຳກຸ້ງແຫ້ງກໍຊື້ມາແຕ່ເຄິ່ງໂລ ເພາະວ່າມັນກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ກິນ
ຫຍັງກໍແພງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກີ້ເນາະ ມັນກໍລາຄາຖືກ ເຮົາກໍກິນເລື້ອຍໆຢູ່.
ເຕັມຄົກພີ່ນ້ອງ ຄິດວ່າຊິບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ເນາະ ຫຼາຍແນ່.
ສ່ວນຫຼາຍສາວຄິມມັກຕຳປູມ້າ.
ກິນຕອນເດິກ.
ກຸ້ງນະ ກຸ້ງສົດບໍ່ຄ່ອຍມັກ ແຕ່ວ່າມັກຕົວລວກ ສາວຄິມກິນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ຊີມເດີທ່ານ.
ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດ
ເຕັມຄົກ ອາຍາ. ແຊບບໍ່?
ໃສ່ບໍ່ນ້ຳມັນມີຄ່ະ.
ເຈົ້າຂອງເຮັດເອງ.
ຈາງ
ຈາງໆ ກໍຕື່ມປາແດກກໍໄດ້.
ເອົາປາແດກມາ.
ຖອກເລີຍເດີ ກວດລົງ ພີ່ນ້ອງ.
ລະວັງເດີ ກວາດ
ປາເຂັດ
ຕະເລີງໃສ່ກະແຕຕີນ ເຮົາບໍ່ແຫ້ງນະ.
ພໍລະ ມາ ເຕັມກະຖາດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາເດີ ມາເດີ ພີ່ນ້ອງ ມາແຊບນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ເມນູສົ້ມຕຳຕອນດຶກໆ.
ໄປຊີມມັນດູຄ່ະ.
ໜ້າຕາກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕຳແບບບ້ານໆ ບ້ານໆເຮົາ ຕຳກິນເອງ ຕຳກິນເອງ ໄມ່ໄດ້ໄປຊື້ຂອງໃຄ.
ສະແຫຼບຍັງອັນນີ້ຢູ່.
ເພິ່ນ
ເພິ່ນຈະມາກິນຫຍັງ?
ເພິ່ນກິນ
ເພິ່ນກິນເຂົ້າປຽກ
ເຂົ້າປຽກແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້. ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຢາກຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າກ້ອງນຳ ທີມງານເຮົາເນາະ. ເຕັມກະຖາດໃຫຍ່.
ນ້ຳຊຸບ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາຕຳມາໜ້ອຍ.
ຄືເພິ່ນບໍ່ຢາກເຂົ້າກ້ອງ.
ໂອ້ຍ ດຶກດື່ນທ່ຽງ
ສອງຄົນກໍກິນຫຼາຍເລີຍ ເຂົ້າໃຈປະ?
ແຊບ
ດຶກດື່ນທ່ຽງຄືນບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ແຊບຄືຄົນຕຳເດີພີ່ນ້ອງ ເຕັມກະຖາດ. ຂໍອະໄພເດີທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ຢາກນຳຕອນເດິກ.
สถานเพิ่นแบบคนตัวน้อยๆกินหลายๆพี่น้อง ว่าพื้นกับเปียกา อันเขาจะขายถ้วยอัน30เพิ่นสั่งถ้วย50
จะกินบ่อิ่มเนาะ
สตรีมอย่างนั้น ให้กินกันขออนุญาตใช้มือนะ
ให้กัน
ก็แหละเป็นค่าล้างถ้วย
เพิ่นบ่ค่อยอยากนะ
เตรียม จะตีมแล้วมาเผาเลย
โอเคตี
แซ่บเลยพี่น้อง เริ่มมากินผัก ก็อยู่ แซ่บคือคนตำเนาะ บ่ได้ตัวได้พี่น้องแซ่บอีหลีพอดี
พอดี พอดี ปกติตำร้านมันสิบ่รสชาติสิบ่อยู่แล้วนะ
ลายเต็มกระทะ
อันนี้แซ่บ
โซดน้ำซุป
เผ็ดจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง
บะปั๊ม
เอาละวันนี้เอาละวันนี้
เชื่ออยู่บอกว่าปั๊ม
บะปั๊มธนา
หืม
บ่
ชาแนล
เท้าสอง
บอกจะอ่านไม่ยังไหวหรือเปล่า
เอาเลยว่ะครับ
บ่ปั๊มฮานาสแนล ปลาทากิน
ทะลุดำหน้า แกเอาให้หนึ่ง
แม่หน้าแข็งเหมือนไฮเงินก็อีพอ
สรุปอยากเลยพี่น้อง
หน้าแบบเยอะ
สถานมากินหลายๆพี่น้องเลย
แก่ประเทศปูนหน้า
เยอะที่สุด
แข็ง
คนอย่าใส่มือ
แหนรถตีน
แอนตีนปลานะจ๊ะไม่กินหยาเนาะ
ปลาปามเฮ็ดแล้ว แซ่บบ่
พอดีแหนเนาะจ้ะ
แซ่บอยู่
แซ่บไหม
มันเปื่อยค่ะ
ตำ
มันเปื่อยค่ะมันก็บ่จัง
กินตำมียังมารวยแล้วเหมือนมีหอหาพัน
มีหวานมาก
มีกุ้งขอยซื้อมาอันเครื่องโลวานนี่
สุดยอดแล้ว
สแลทำคลิปอยู่
อืม
ให้พี่น้อง9โมงปลายตอนนี้เนาะ9โมงว่าเฮาเฮ็ดประมาณ43นาที ตอนเฮาเฮ็ดนะ9โมงตอนนี้
ไปซื้อตัวเขาเจ้า
9โมง43นาทีตอนนี้
นี่บอกนี่คลิปมัน เขาจะซื้อเหมือนเขาปอกเขาเอาปากปอก
กุ้งเพีย
ตำเล็บมือหน้า
กุ้งเพีย ตัวใหญ่นะตัวละหมื่น20,000
กุ้งล็อบสเตอร์
เออแล้วก็ปูออสกาปูออสกา
กุ้งนี่มันเป็นปูนี่
ปูอลาสก้าเอาแต่งามันเนี่ยมันซื้อแต่งามันมา
กิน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 พี่น้องขอกินกันเด้อพี่น้อง
กินไก่นี่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้ แม่นแล้วอ่ะ
พี่น้อง กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง11โมงตอนนี้นะ เฟซเปิดสครีมสากแบต และตอบคอมเมนต์หวา
ตอบคอมเมนต์เลิกบางเทื่อก็ตอบบ่เบิดบ่ชัวร์บางเทื่อก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเฮาเมื่อย
ซะแหละนะฮะก็สิมีแต่คอ มเมนต์ น่ารักทั้งนั้นเลย บางคนกะ แบบมาป่วนเฮานะพี่น้อง เว้าทางที่เสียหายเนาะ
แต่เฮาก็บ่ได้สนดอก
บางทีอาจเป็นคนลาวเฮาเอง ส่วนหลายก็ มี100 ໃນໜຶ່ງຄົນທີ່ວ່າເວົ້ານະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ.
ໃນ 100 ຄົນມີຢູ່ໜຶ່ງຄົນ.
ບາງຄົນເຂົາມາປັ່ນເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນກະຍ້ອງວ່າເຮົາງາມເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະເຂີນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຫຼົງຕົວເອງຈັກໜ່ອຍບໍ?
ມັນກະມີແຕ່ສະບາຍດີ. ບາງຄົນກໍຮັກຊິມາຂໍ. ຢາກຖາມວ່າຮັກແທ້ຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຫັນແຕ່ວ່າຖາມວ່າ ຢາກມາຂໍສາວລາວ ຢາກຂ້າມມາຂໍ ໃຊ້ເງິນເທົ່າໃດເພິ່ນວ່າ. ສາວຄຣີມກໍບໍ່ຮູ້ເຫດຜົນນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງເຮັດຕາມລະບຽບເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງ ບາງຄົນນີ້ແຕ່ງກັບສາວລາວກໍຕ້ອງໃຊ້ແບບ
ຕື້ 2 ຕື້
ໃຊ້ເງິນຫຼາຍແດ່ ແຕ່ວ່າຄ່າດອງນະບໍ່ແພງດອກພີ່ນ້ອງ.
ຄ່າດອງບໍ່ແພງເດ້ ແນວກິນແນວຢູ່ແນວກິນ
ແຕ່ວ່າເຄື່ອງ
ມາເຮັດໃບທະບຽນສົມລົດເດ. FC ຖາມວ່າແຕ່ງສາວລາວ 500,000 ພໍໄໝ? ພໍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ.
ພໍ.
ຄ່າດອງມີແຕ່ອັນດຽວນີ້ນະ 3-4 ໝື່ນພີ່ນ້ອງ ເປັນເງິນກີບນະ ເງິນບາດນະ ເປັນເງິນບາດ 3-4 ໝື່ນ. ບາງຄົນມີຖານະແດ່ກໍເອົາແພງ ເຮົາຄົນຈົນເຮົາເອົາບໍ່ແພງດອກພີ່ນ້ອງ. ມີ FC
ຄົນຈົນເອົາແພງ
ສ່ຳໜ້າຕາເຮົາ.
ໂອ້ຍ ເຂົາຊິມາແຕ່ງເຮົາຢູ່ບໍ່? ຊິມີຄົນມັກເຮົາຢູ່ບໍ່ແລະ ໜ້າຕາເຮົານະ.
ໄປເອົາແຕ່ງງານກັບຄົນໄທກໍມີຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ຢາກຮູ້ ມີ FC ຖາມສາວຄຣີມຫຼາຍໆວ່າ ຮັກສາວລາວ ຮັກສາວລາວ ຢາກມາຂໍ ຢາກມາແຕ່ງ. ຮັກແທ້ຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ຢ້ານບ່າວ
ຢ້ານບ່າວໄທຫັກອົກ
ໄທຖິ້ມ.
ຍ້ອນຫຍັງຄືຮັກນະພີ່ນ້ອງ? ຍ້ອນສາວລາວງາມບໍ່? ແບບຢາກຮູ້ເຫດຜົນຫັ້ນນາ. ຮັກແຕ່ປາກບໍ່ຈັກ. ເຫັນຫຼາຍໆຄົນແບບຍ້ອງຫັ້ນນະ.
ຍ້ອງ ຍ້ອງຊື່ໆບໍ່ຈັກ.
ຍ້ອງຕົວະໃຫ້ດີໃຈຈ້ະ.
ຢ້ານຢູ່ ສາວຄຣີມກໍຢ້ານຢູ່ ເຫັນແບບວ່າ ແບບເຂົາເຈົ້າແບບຖາມເພື່ອເປັນຄວາມຮູ້ຫຼາຍໆຄົນນະ ບາງຄົນກໍມັກເຮົາແທ້ ວ່າມັກກັນຍ້ອນເຫດຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ຄົນຮັກສາວລາວເນາະ ເພາະວ່າບ່າວໄທມາແຕ່ງງານກັບສາວລາວກໍຫຼາຍ ສາວລາວໄປແຕ່ງງານກັບບ່າວໄທກໍຫຼາຍຄືກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ວ່ານະ ພາດຳນາແລ້ວກົບ.
ແຕ່ວ່າອັນມາດຳນາຊ່ອຍເດີ ຖ້າຊິມາຮັກຕອນນີ້ກໍໄດ້
ຜູ້ບ່າວ
ຂໍມາຮັກດຳນາຊະ.
ຕຶງງານໂຕ.
ໂຍເຫັນຫຼາຍໆຄົນຖາມເນາະ ແບບແຕ່ງງານໃຊ້ງົບເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເວົ້າໄທບໍ່ເປັນ.
ເຮົາກໍຍັງ ມັນກໍສິ້ນເປືອງຫຼາຍແນ່ເນາະ ເພາະວ່າ
ແລ້ວແຕ່ ແຕ່ວ່າຄ່າດອງນະບໍ່ແພງ ບໍ່ແພງດອກພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ພໍ່ແມ່ຄອບຄົວເຮົາຊິອັນນີ້ເນາະ ເຮົາຊິເອົາເທົ່າໃດ ແຕ່ວ່າ
ເຮົາກໍ
ບໍ່ຫຼາຍດອກ
ເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຄີຍ
ບໍ່ຮອດແສນດອກພີ່ນ້ອງ ຖ້າຕີເປັນເງິນບາດກໍບໍ່ຮອດແສນ. ບາງຄົນຄອບຄົວລວຍແດ່ກໍເອົາຫຼາຍເນາະ ໃຫ້ສົມກັບຖານະເຂົາເຈົ້າ.
ຢາກຖາມພີ່ນ້ອງວ່າມັກຍ້ອນຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງຄອມເມັນບອກແດ່. ເຫັນຫຼາຍໆ ສາວລາວກໍຢ້ານອົກຫັກກັນໄດ໋ ຢ້ານມາຫຼອກ.
ຢ້ານມາຫຼອກ.
ຄ່າດອງຖືກ.
ເອົາຄ່າດອງຖືກໆມາແຕ່ງໂລດພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດພຽງກໍເປັນເບິດເລີຍເນາະ ຄ່າດອງຖືກອີກ.
ໜຶ້ງເຂົ້າກໍເປັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງຍັງເປັນ.
ຍາຊັກຜ້າໃຫ້ພ້ອມ.
ຊັກເຄື່ອງໃຫ້ໄດ້ຢູ່.
ກິນຢູ່ກັບຍ່າ. ຊັກຜ້າໃຫ້ພ້ອມ.
ຄັນມີເດີພີ່ນ້ອງມາຕອບໃຫ້ສາວຄຣີມແດ່ເດີວ່າຮັກສາວລາວຍ້ອນຫຍັງ ດ້ວຍເຫດຜົນໃດເນາະ. ເຫັນຫຼາຍໆຄົນເມັ້ນວ່າ ຮັກສາວລາວ.
ຮັກສາວລາວ.
ຮັກ
ຮັກສາວລາວ.
ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າໄທບໍ່ເປັນເນາະ ດຽວຊິໄປຮຽນມາໃໝ່ກ່ອນ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຄອມເມັນບອກສາວໆແດ່. ບາຍບາຍ. ຖ້າຊິມາຮັກກໍມາຮັກ ຖ້າຊິມາຂໍກໍມາຂໍຕອນຍາມນານີ້ເດີ.
ພໍໄດ້ມາດຳນາເນາະ.
ມາໄຖນາ ຂໍຄົນໄຖນາດຳນາເປັນເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ມື້ອື່ນໄປດຳນາຕໍ່.